กินบักแงวครับพี่น้อง ส้มๆ แกะ แกะก่อน บ่ได้กินดอกส้มปัก <coughs> บักแงวครับพี่น้อง แงว บักแงว แกะใส่ถ้วยโฟม ตรงไหนตรงหน้าธรรมดานะครับ ไอ้ยูมันยังมีถ้วยโฟมอยู่ เอาเฮีย นี่ใส่เอา ปูหลายแล้วพี่น้อง เอ้ย บักพริกใส่ พริกใส่ พริก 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 พริกแดงใส่ ซอยพริกใส่ก่อน โคโลคิเลเลยพี่น้อง ตอนโคโลคิเลไปเลย พริก ใส่พริกก่อน มันตัวแดงๆ พี่น้อง โอ้ย ส้มปัก สุดยอด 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 นี่ละ อีสานบ้านเฮาพี่น้อง อุ้ย จัด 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 พริกนี่ตอนโคโลคิเลเลย บ่ต้องนั่นมันนะ น้ำปลาฮัดพี่น้อง น้ำปลาฮัด โอ้ย ปลาแดกใส่ ปลาแดกใส่ โอ้ย แป้งนัว ใส่แป้งนัว
เอาหน่อยแป้งนัวนี่ ป๊าด ตั้งแต่ 4 ชั่วโมง ตั้งแต่ช่วง 2 โมงของตัวนี้
เอ้ย คน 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 พี่หลอก พี่หลอก เอาจับกล้อง จับไว้ จับไว้ พี่น้อง เบิ่ง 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 บักต้อง บักต้อง อุ้ย บักต้องนั่น อุ้ย ว่าผิด บักแงว ภาษาไทยเขาเอิ้นหยังเนี่ย เออ ลิ้นจี่อีสาน ฮู้จักภาษาไทย ซิมกันนะ ผ่านพี่น้อง ผ่าน ผ่าน แก้มหลายๆ ใส่พริกพร้อม เบิ่ง เบิ่ง พี่น้อง มันบ่เข้ากันกับบักพริกแบบนี้แหม พริกเม็ดแบบมันยังหย่ำเนาะ มันบ่ได้หย่ำแหม
มันต้องพริกป่น
สุดยอดมาก